แมวมองคอนเนอร์
อ้าวได้แล้วครับ ว่าแต่ว่าน้องวันนี้น้อง Mint มาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อมาเป็นแขกรับเชิญในรายการนะคะ
อ๋อรายการที่มีพี่ตุ๊กกี้พี่หนุ่มกรรชัยพี่จิ๊บปกฉัตรพี่โกติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ เมื่อกี้เขามาทานกาแฟแล้วเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่เองครับเห็นทีมงานบอกว่าจะรีบถ่ายแล้วน้อง Mint ไม่รีบไปเหรอครับ
เดี๋ยวทานกาแฟเสร็จก็ตามไปนะคะ
อ๋อโอเคครับ เราสบายขาดอะไรสั่งเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ลืมกาแฟพี่ใช่ไหม
อ้าว พี่ขอโทษจริง
โอ้อะไรของเอเนี่ย
ลืมจริงๆเนี่ย
เร็วๆเลยเขาจะถ่ายแล้วเนี่ย
แป๊บนึง
พี่ตุ๊กกี้สวัสดีค่ะ
อ้าวน้อง Mint
ลืมได้ไงวะเนี่ย
แล้วหนูมานั่งทำอะไรตรงนี้ข้างในเขาจะล้วงลับแล้วช่วงนี้ล้วงลับแล้วหนูไม่ไปเตรียมตัวเหรอคะ
คือพี่ตุ๊กกี้ Mint ไม่อยากไปแล้วพี่ไม่อยากถ่ายไม่ไหวกลัวพี่
อย่าบอกนะว่ากลัวพวกพี่ล้วงความลับอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะพี่
อะไร
Mint เขาบอกว่าไอ้ล้วงความลับนี่คือไม่เครียดนะพี่แต่พูดจริงๆว่าหนูกลัวถ้าเกิดว่าโกหกแล้วเขาไป ลากหนูไปนอนบนเครื่องทรมานหนูไม่ไหวจริง
โอ้ยพูดถึงเรื่องเก้าอี้จับเท็จใช่ไหม ไม่ต้องกลัวต่อให้โกหกพูดเท็จถ้าพูดความจริง ไม่โดนแน่ๆพี่ไปนั่งมาแล้วแล้วทำโทษตับแตกอ่ะ ไม่อันตราย
โอ้โห
ขำๆง่ายๆเลย
ไม่อันตรายเหรอพี่
ไม่อันตรายไม่เจ็บไม่โอ้ยง่ายๆเลยไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บอะไรเหรอพี่ เครื่องทรมานทั้งนั้น
ไม่ทรมานแป๊บหนึ่งนิดเดียว
กินไหมพี่
ได้แล้วได้แล้วแหมเร่งจังเลยเมื่อกี้อะไรได้ยินเครื่องทรมานใช่เครื่องทรมานที่เขามาฝากไว้ที่ร้านแล้วป่ะพี่
อยู่ไหนอันไหนอะ
นี่เนี่ย
ยังไงอะ
เขาเอามาฝากบอกว่าให้ดูแลให้ด้วย
อุ้ย
น่าจะใช่อยู่แหละนี่
อุ้ย
นี่อ่ะใช่เลยถ้ามีตะปูเนี่ยใช่ชัวร์
ตับแตกอะไอ้นี้ตับแตกนี่แหละตับแตกนี่เลย
ใช่ป่ะ
ตะปู
โอ้ยอย่าบอกนะว่ากลัว
กลัวสิ
ไม่ต้องกลัวเนี่ยตะปูเนี่ย เขาลบคมหมดแล้ว
อ๋อ
ลบคมหมดแล้วเนี่ยไม่เจ็บไม่คมไม่เข้าไม่ทะลุไม่แทง
เอางี้เดี๋ยว
ทำอะไรเนี่ย
ผมสาธิตให้ดีกว่าเพราะผมเคยดูต่างชาติเขาเล่นกันมา พี่ตุ๊กกี้นอนใช่ไหม อึ๊บ แล้วผมก็ต้องเอาอิฐวางบนตัว
น้อง Mint เขาไม่เห็นภาพหรอกตรงเนี้ยพี่เดี๋ยวพี่จัดการสาธิตให้ Mint เห็นภาพเลย
พี่ตุ๊กกี้จะนอนบนนี้เหรอ
เดี๋ยวพี่นอนลงไปแล้วเอก็จัดการทุบเหมือนที่เขาเคยทุบกันเลยบอกตรงเดี๋ยวพี่จัดการ
ใช่ใช่เอาอิฐวางปุ๊
แล้วโต๊ะอิฐวางท้องเลยนะ
เดี๋ยวพี่นอนเลยไม่นอนพี่นอน
ใช่ครับ เอาค้อนปอนทุบ
ไม่เจ็บ
เอา
อิฐแตกโบ๊ะ
แล้วแต่พี่ล่ะ
ตัวไม่เป็นไรเลย
มา
พร้อมนะพี่ตุ๊กกี้นะ
พร้อมได้เลยได้เลย
ไม่เจ็บนะพี่นะ
วางไปปึ๊บ
ไม่เจ็บนะพี่
ไม่เจ็บแต่ว่าหนักไม่เจ็บแต่พี่ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บไม่เจ็บ
เอานะพร้อมนะพี่ตุ๊กกี้นะ
นับเลยนับเลย
1 2 3
2
เป็นไงพี่
สบาย
ไหวเปล่า
สบาย
สบาย
อะไร เป็นไงล่ะสบายเห็นภาพมันเห็น
บาย
ของนี้เรามีการฝึกซ้อมกันมาแล้วครับ
เอ
พี่ไม่เจ็บจริงๆนะพี่
ออกเลยไม่เจ็บเลยค่ะสบายมากเอเอาอิดออก
ไม่เจ็บแต่หนักใช่ไหม
เอา
หนักหนักไม่เจ็บแต่หนัก
โอ้ย เอา
ไหวไหมไหวไหม
ลุกดีๆพี่ลุกดีๆ
เนี่ย
ลูกกี้
อะไร
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ขำๆแล้วอีกหลายชั้น
สงสัยที่ยังชาอยู่อะ
มิดแล้วพี่
แล้วขำบ้าตะปูติดเป็นแผงเลยนะมีที่ไหนนะเนี่ย
โอ๊ย
แต่อยู่นี่โอ้โห
เฮ้ย นี่อะไรนะ
อยู่ข้างหลัง มึงเจ็บไงเล่า
ทุบหลังเลย
เอ้า
เอาดิ
โอ้โห
โอ๊ย
ไม่กล้าออกเรื่องพุ่ง
เริ่มเจ็บแล้วเริ่มเจ็บแล้ว
ทำไงดีอะ
ช่วยกันนะหนูไปแล้วพี่
พี่
เริ่มเจ็บแล้ว
ผมไม่กล้าออกก็เลื่อนพุ่งไปแล้วพี่เลื่อนหมดตัวทำไงอะ
เอ๊ะ
พี่กี้ ตัวนะครับ พี่ด้วย